ดื่มกาแฟยังไงให้เราหน้าเด็กหน้าใสผอมลงง่ายๆ ชิวๆนะครับ ห้าถึงสิบ กิโลใน สอง ไม่เกิน สาม เดือน ไขมันความดันและกระดูกไม่พรุนด้วย โรคที่กาแฟดำอาจจะช่วยได้ก็คือ โรคตับหรือโรคตับอักเสบ หรือโรคไขมันพอกตับ การศึกษาก็พบว่ากาแฟมีส่วนช่วยในการปกป้องตับ และลดความเสี่ยงในการเกิดโรคตับอักเสบ และมะเร็งตับได้ เมื่อเทียบกับคนที่ดื่มกาแฟดำกับคนที่ไม่ดื่มกาแฟดำมีความเสี่ยงลดลง กาแฟดำกับโรคตับมันมีงานวิจัยเยอะมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฟังผมพูดอยู่ตอนนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณดื่มกาแฟดำแล้วมันจะทำให้ตับคุณดี โดยคุณไม่ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมอันนั้นก็ไม่ใช่ คุณไม่แก้ไขที่สาเหตุ มันก็อาจจะไม่หายนะครับไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีประโยชน์แต่เราจะต้องแก้ไขที่ต้นเหตุ กาแฟดำสำหรับคุณผู้ชายมีประโยชน์มากๆ เพราะช่วยลดความเสี่ยงเรื่องโรคต่อมลูกหมากโตได้ งานวิจัยจาก Journal of Cancer นะฮะพบว่าคนที่ดื่มกาแฟดำเป็นประจำเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ดื่มกาแฟดำแต่ต้องเป็นกาแฟดำแท้เท่านั้นนะครับลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่อมลูกหมากโต ดังนั้นถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายรีบดื่มกาแฟดำแล้วไปออกกำลังกายซะมะเร็งลำไส้ใหญ่กลัวคนที่ดื่มกาแฟดำกาแฟดำมันมีสารต้านอักเสบ มันจะมี chlorogenic มีโพลีฟีนอลยิ่งคุณกินกาแฟดำร่วมกับกากใยอย่างเช่น psyllium husk ยิ่งช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งลำไส้ อันนี้จากวารสาร European Journal of Cancer นะครับเขาบอกว่ากาแฟดำมีสารต้านอักเสบ และสารต้านอนุมูลอิสระที่สูง ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว และช่วยลดการอักเสบและปรับปรุงระบบย่อยอาหารด้วย แต่ดื่มยังไง ถ้าคุณเป็นกรดไหลย้อนนะ ดื่มก่อนมื้ออาหาร และถ้าคุณเป็นกรดไหลย้อนกินสารสกัดช่วยย่อยไปด้วย ใครไม่มี add ไปที่แอปเขียวหรือพิมพ์ว่าช่วยย่อย กาแฟดำต้องห้ามสำหรับผู้ป่วยที่เป็นท้องผูกนะครับ อย่าไปดื่มกาแฟดำที่ดีท็อกอย่าไปดื่มกาแฟดำที่ใส่มะขามแขกหรือมะขามเปียก เพราะลำไส้คุณจะชา ลำไส้คุณจะไม่บีบตัวเอง แล้วคุณจะอึไม่ออก แต่กาแฟดำของแท้นะฮะช่วยเรื่องขับถ่ายได้ แล้วกาแฟดำที่ผมทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ทุกคน ผมใส่กากใยใส่พรีไบโอติกใส่ เอ็ม ซี ที ใส่ตัวที่ช่วยทำให้คุณอาจจะขับถ่ายได้ดีขึ้นเพิ่มเข้าไปด้วย แต่ไม่มีมะขามแขกไม่มีมะขามเปียก ดังนั้นถ้าคุณอยากได้กาแฟดำที่ไม่มีครีมเทียม ไม่มีน้ำตาล ไม่มีน้ำตาลเทียม ไม่ปรุงรสไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่น พิมพ์ว่ากาแฟดำกาแฟดำดื่มยังไงให้พุงยุบ ห้า โล สิบ โลง่ายๆใน สอง ไม่เกิน สาม เดือน อันดับแรกมีการศึกษากาแฟดำพบว่าสารต่างๆรวมถึงกาเฟอีนในกาแฟดำช่วยเร่งระบบเผาผลาญและช่วยคุมน้ำหนักได้ดีขึ้น ลดความเสี่ยงของโรคอ้วนได้ และถ้าเราอยากผอมลงง่ายๆ ดื่มกาแฟดำแล้วไปออกกำลังกาย แล้วไป weight weight เสร็จแล้วไปวิ่ง แต่ขอเป็นก่อนออกกำลังกาย สอง กาแฟดำเนี่ยต้องเป็นดำแท้ไม่เติมอะไรเลย ยกเว้นใส่ psyllium husk ได้ ใส่กากใยใส่พรีไบโอติก สาม ใส่ เอ็ม ซี ที ได้ ผมแนะนำเป็นผง เอ็ม ซี ที สี่ น้ำผึ้งไม่ต้องใส่ ถ้าไม่อยากหลุด ไอ เอฟ ไม่ต้องใส่มะนาว ห้า ไม่ต้องไปใส่เนยเป็นก้อนๆ พวกนั้นไม่มีทางผอม กาแฟดำมันช่วยลดอาการโรคซึมเศร้าได้ ช่วยลดเครียดได้นะครับ ก็พบว่าคนที่ดื่มกาแฟดำที่มีกาเฟอีนดื่มตอนเช้าแล้วออกไปรับแดดไปออกกำลังกาย ช่วยลดอาการโรคซึมเศร้าได้ แล้วมีความสัมพันธ์กับการลดความเสี่ยงในการเกิดโรคซึมเศร้า และโรคความเครียดวิตกกังวลได้ แค่คุณดื่มกาแฟดำวันละสองไม่เกินสามแก้ว ย้ำว่าไม่เกินสามแก้ว เพราะบางคนดื่มกาแฟดำเยอะไปก็อาจจะเครียดมากกว่าเดิม ดื่มแล้วออกไปรับแดดออกไปออกกำลังกาย ใครยังไม่มีสูตรกาแฟดำก็พิมพ์ว่ากาแฟดำลงมานะครับ กาแฟดำใครที่รักผิวนะครับ ดื่มพอดีพอดี แต่มันช่วยเรื่องลดความเสี่ยงมะเร็งผิวหนังชนิดเมลาโนมาได้ อันนี้ Journal of National Cancer Institute พบว่าการดื่มกาแฟดำแบบดำแท้ดำสูตรเหรียญทอง เป็นประจำอาจช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งเมลาโนมาได้ แต่ขอเป็นกาแฟดำแท้ ไม่ใช่ ทรี in วัน ไม่ใช่ครีมเทียม ไม่ใช่กาแฟดำใส่น้ำผึ้งไม่เอา กาแฟดำอย่าดื่มกับวิตามินเหล่านี้ เพราะคุณจะสูญเสียวิตามิน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าห้ามกินอันดับแรกเลย ต้องเข้าใจว่ากาแฟดำมันมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ ดังนั้นให้เราเว้นการกินวิตามินหลังจากกาแฟดำไปอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง หรือให้คุณกินวิตามินก่อนกาแฟดำอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง สอง วิตามินอะไรไม่ควรกินคู่กับกาแฟดำก็คือทุกวิตามินที่มันละลายในน้ำ วิตามิน บี วิตามิน ซี วิตามิน ดี ก็ไม่ควร แมกนีเซียม และเกลือแร่ต่างๆ ก็ไม่ควรกินคู่กับกาแฟดำ เพราะมันจะทำให้เราฉี่เยอะ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะฉี่ทิ้งนะ แต่มันก็อาจจะลดการดูดซึม ถ้าเราอยากได้ประโยชน์สูงสุด เราเก็บวิตามินและสารเสริมอาหารต่างๆ ไว้ห่างจากกาแฟดำนิดนึง สักหนึ่งชั่วโมงก็เพียงพอแล้ว ประโยชน์อื่นๆของกาแฟดำที่คนไทยไม่รู้นะครับ เรื่องของเพิ่มระบบเผาผลาญ เรื่องของลดตับอักเสบ เรื่องของลดความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ เรื่องของลดความเสี่ยงมะเร็งผิวหนัง เรื่องของลดความเสี่ยงเบาหวาน ลดความเสี่ยงโรคอัลไซเมอร์ ลดความเสี่ยงเรื่องพาร์กินสัน ลดความเสี่ยงเรื่องต่อมลูกหมาก และมะเร็งต่อมลูกหมาก แต่มีข้อควรระวังในคนที่เป็นความดันสูงและคุมไม่ได้ อาจจะเลี่ยงกาแฟดำไปดื่มมัทฉะออร์แกนิกแทน คนที่อ่อนไหวต่อกาเฟอีน อันนี้ก็ต้องระวัง อาจจะข้ามกาแฟดำแล้วดื่มเป็นมัทฉะออร์แกนิกแทน คนที่นอนหลับยากก็ข้ามกาแฟดำไปดื่มเป็นมัทฉะออร์แกนิกแทน แล้วก็ดื่มไม่เกินเที่ยง